เนี่ย อย่างแล้วเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่า ของมหาลัยน่ะอันนี้คือมหาลัยอ่ะอาจจะบ่เปลี่ยนแต่เราอาจจะเลือกของเรียนเขาอย่างเช่นเรียนที่เขาสอนเนี่ย มันบ่เสี่ยงมันก็ต้อง เนี่ยแต่ว่า
อันเนี้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ บ้านน่ะ แต่ได้คือว่าเนี่ยที่ว่าอาจารย์ทำแต่ว่าน่ะ แล้วอย่างนี้ที่มาเป็นรถที่ปีสุดท้ายที่เป็นเจ้าของโมงอยู่อีมันจะนอนอย่างปีแล้ว เลยไปแหมหมอสักเช้าบ่ายแล้วเนาะ
นักเรียนทำการทดลองแล้วไปบันทึกผลเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลการทดลองร่วมกันนะคะ
แล้วไอ้ เดี๋ยวว่าอะไร เดี๋ยวว่าอะไร
ที่เขาอุ้มกับเรื่องหอ
ฟังนี่อย่างของก้อย
อันนี้เป็นรถ
สองอันก่อนเสียได้
คนแค่ ตัว ไปเก็บเนี่ย เดี๋ยวเขาจะง่ายแล้ว
คะ
เขาบ่ฮืออยู่แล้ว
เอามาเก็บไว้ด้านหน้าเลยค่ะ
เออมีนะเขาจะละออนในมาเข้าแล้วเขาจะเดือดร้อนเดือดร้อน อบรม การอบรมลูกเสืออบรมอยู่ที่นี่เห็น เราบุกเองเขามีที่นอน
เอ็ม อยู่หอหานี่บริการเต็มที่ มึงอยู่ได้ตลอดเวลา
แต่ละกลุ่มบันทึกผลการทดลองหรือยังคะ
ลุงฮะ แต่ว่ากับลุงบอกว่าจะไปหาเจ้าหอใหม่ ลุงไปทำไมประมาณนั้นสองทุ่มครึ่งแล้วว่า
นี่นะคะ ไปเก็บแล้ว
นี่มันซ่อมมาแถวมอหนาแต่น่ะนี่ตอกซอยน่ะ
เราจะมาดูผลการทดลองนะคะว่าแต่ละกลุ่มได้ผลการทดลองอย่างไรบ้าง
ได้
ค่ะ เรามาดูผลการทดลองนะคะ
อันนี้สัก มันคือกี่คนเดียวมันเนี่ย
โซเดียมคลอไรด์ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมคลอไรด์แต่ละกลุ่มได้ผลการทดลองอย่างไร
มาสามคน ลา รักเลย
มีกลุ่มไหนที่ตกตะกอนบ้าง มีไหมคะ ไม่มี ค่ะครูให้แทนเครื่องหมายถูกคือละลายนะคะ โซเดียมคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมคลอไรด์ผลการทดลองเป็นยังไงคะ เกิดตะกอน เกิดตะกอนเหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนฟอสเฟตทำยากับ
วันนี้กับดีๆเดี๋ยวอีกจ้อย พาไปยึกขยักขยึกขยัก
แมกนีเซียมคลอไรด์แล้วคะ
อืมพอ
แล้วทำยากับโพแทสเซียมไนเตรตล่ะคะ
ก็ มันหมูคนเดียวมันอ่ะ มันหมูคนเดียวมันอ่ะ
ละลาย แคลเซียมคลอไรด์ช่องแรกผลการทดลองเป็นยังไงคะ
ละลาย
ช่องที่สอง
ไม่ละลาย
เกิดตะกอนใช่ไหมคะ แล้วช่องที่สามคะ ช่องสุดท้ายละลาย
ลาย
ค่ะแสดงว่านักเรียน ทำผลการทดลองได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูว่าทำไมมันถึงละลายได้ และทำไมมันถึงไม่ละลายนะคะ
ฮะ อ๋อโซมา
เมื่อไหร่ ก็ถ้าหมออีก้อยยังไปหาเอ็มอยู่เบื้องห้างก็ได้หรอก
ที่ไหน
แต่
ครูจะยกตัวอย่างปฏิกิริยาของ
บางคืนกี่อ่ะก็ต้องอยู่เป็นเรือน
แมกนีเซียมคลอไรด์
ไปอยู่ด้วยกันก็ได้เอ็มจะได้
ทำยากับ
จริงๆ
เออ
มึงหาได้นะแต่ถ้าเขาได้ซีเรียสเรื่องมึงหรอก
โซเดียมคลอไรด์นะคะ
หาอยู่กับพิงได้
ตัวอย่างนี้ผลการทดลองเป็นยังไงนะคะ
พอก่อน
เนี่ยจะมาคุณเดือนเมษาถ้าจะมาแก
ละลายใช่ไหมคะเราเขียนกำกับไว้ละลาย
เขาก็ได้มา
ครับวันนี้มันซึกซึกซักซักคนเดียวพอหมัวทรงซ้ำแบบ ย้ำพอภาพนี้ อีกก้อยพอตึกภาพตึกตักตึกตึกตักตึกตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักคนเดียวมันเด้อ เออ โลโลโล
ส่วนปฏิกิริยานี้ล่ะคะผลการทดลองเป็นยังไงคะ
อืม
เกิดตะกอนใช่ไหมคะ
กวนตีนออกมาเจน
แมกนีเซียมคลอไรด์จากตัวอย่างสารที่เรามีลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน สีเป็นยังไงสีใส
สีใส
แสดงว่ามันมีสมบัติอย่างไรกับน้ำ
ละลาย
ละลายน้ำปุ๊บแล้วเราจะเขียนสัญลักษณ์แทนสถานะว่ายังไงคะ เป็นอะไรคะสารละลายเขาเขียนเป็น เอเนะคะซึ่งคำตอบนี้เราได้มาจากตัวอย่างที่เรามีนะคะส่วนตรงนี้ก็
เอเฟียส
ลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน
เอเควส
เป็นสารละลายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ละลาย
แมกนีเซียมคลอไรด์แล้วค่ะ เหมือนกัน และตัวนี้ล่ะคะโซเดียมคาร์บอเนต
ตัวนี้ละ
เหมือนกันใช่ไหมคะ สารพวกนี้จะมีสถานะเป็นสารละลายนะคะเรามาดูว่า